อ่ะสวัสดีนะครับผม ก็วันนี้นะครับมีเครื่องลูกค้านะครับ เอามาตี turn ตี turn ตี turn นะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาฟิตขายนะครับ ก็ ใครสนใจเครื่องสูบน้ำอะไรพวกนี้ก็เดี๋ยว ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ จะจะทำเป็นเจ้าโลกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนฝาข้างนะครับ เป็นเจ้าโลกให้นะครับ อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับ <coughs> ก็ตัวนี้จะเป็นเจ้าพลังนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะแปลงเป็นเจ้าโลกนะครับ ฝาชุดฝาข้างเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นเจ้าโลกให้นะครับ ก็สำหรับเครื่องดึงน้ำนะครับ ก็มือหมุนก็จะเป็นมือหมุนแบบแบบเนี้ยมือหมุนกลางอย่างนี้นะครับนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำเป็นเจ้าโลกนะครับ แล้วก็จะกึงเป็นลูกปืนใหญ่ให้นะครับ เสื้อนะครับข้างในนะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงเปลี่ยนของแท้ให้นะครับ อันนี้อันนี้ฝานะครับ ฝาใหม่เลย แกะกล่องเลยนะครับนี่ สียังเนียนอยู่เลยนะครับ นี่ฝาแท้นะครับ อ่า เป็นฝาเจ้าพลังนะครับ ก็เดี๋ยวมาลื้อดูนะครับว่าเป็นอะไรกันบ้าง แต่ว่าเจ้าของก็บอกว่าน้ำมันเครื่องมันแห้งนะครับ น้ำมันเครื่องแห้งก็แน่นอนเลยชาร์ปละลายนะครับ ก็เดี๋ยว จะเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่อยู่แล้วนะครับ อันนั้นไม่ได้ซีเรียสนะครับ อ่ะเดี๋ยวถังน้ำมันไม่ดีก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ อ่า อะไรไม่ดีจะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาตรื้อแป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะมาดูความเสียหายนะครับ ว่าเป็นอะไรกันบ้างนะครับ แต่ข้อนี่จะจะเปลี่ยนออกแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวใช้เป็นข้อเจ้าโลกให้จบเลยทีเดียวนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ก็รื้อเรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้เจ้าพลังนะครับ นี่นะครับ ภายใน ก็เดี๋ยว ผมจะคว้านนะครับ อ่า คว้านอ่าบ่าตัวนี้อ่า ใช้ลูกปืนใหญ่นะครับเป็นลูกปืน อ่าสามศูนย์เก้านะครับ เป็นของเจ้าโลกนะครับ อ่าก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ภายในก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวจะทำสีนะครับทำสีให้ใหม่ด้วยนะครับ เอาสีอะไรช่าง ฮะ
สีเดิมสีเดิม
สีอะไรสีเดิมวะ อืม
อะไรเดือนนะ
อ่ะนะครับ ก็เดี๋ยวสีถังนะครับ ผมจะทำเป็นสีเขียวนะครับรถคันนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวลองเปลี่ยนหลายๆสีดูนะครับ ดูที่ว่ามันจะเข้ากับอ่าตัวนี้หรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันผมจะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เฮ้ยฝาใครไม่ใหม่ยังวะ ฝาใครอ่ะ
ก็เนี่ยวิ่งเอามาให้อ่ะ
เลอ ตัดขนาดนี้เชียวเหรอ
ใส่ใจทุกผลงานครับเนี่ย
เออ ใช้ได้ไหมเนี่ย ได้ได้หมดทุกอย่างเลย เออ ก็โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวทำสีให้เนียนเลยนะครับ แล้วก็ข้อเหวี่ยงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับใช้ของแท้นะครับข้อเหวี่ยงแท้ แล้วก็ ข้อเหวี่ยงตรงนี้ทิ้งนะครับ ใช้ไม่ได้นะครับ อ่า ลูกปืนเนี่ยมันเป็นลูกปืนใหม่นะครับเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับเนี่ยนะครับยังแน่นทุกตับนะครับ อ่า แต่พอดีเจ้าของเขาอยากจะได้รถใหม่นะครับก็เลยเอามา มาถือไว้นะครับ อ่ะแน่นทุกตับนะครับ อ่ะโอเคนะครับ ขออนุญาตทำสีแป๊บนึงนะครับผม นี่นะครับนี่แกะกล่องให้เลยนะครับ ถังใหม่แท้นะครับแล้วก็ อ่า ชุดตะแกรงนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็นระบบ อ่าเขาเรียกอะไร copper นะครับ เป็นตาไฟตันนะครับ นี่นะครับ อ่าจะเปลี่ยนให้นะครับแล้วก็ข้อเหวี่ยงแท้นะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับ ข้อเหวี่ยงยันมานี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ก็โอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตคว้านนะครับใส่ลูกปืน แป๊บหนึ่งนะครับ ก็สีนะครับอย่างที่บอกนะครับ นี่นะคร่าวๆให้ดูนะครับ นี่ สีนี้นะครับ เหม็นสีจังวะ อ่ะชุดฝาข้างนะครับชุดพัดลมนะครับ นี่นะครับ ใช้เป็นสีคูต้านะครับตัวนี้นะครับสีแท้นะครับคูต้านะครับ อ่าตัวนี้เป็นสีอ่าอย่างดีนะครับ ยี่ห้ออะไรตาหารเนี่ย อืมนี่นะครับสีตัวนี้นะครับที่ใช้อยู่นะครับ ไพแลกนะครับ นี่นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสีนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูตอนพ่นเสร็จทีเดียวเลยดีกว่านะครับ ก็สีนี้ยังไม่เคยทำให้ใครนะครับก็เดี๋ยวจะลองเครื่องนี้เครื่องแรกนะครับ ส่วนมากสีเหลืองหากินที่สีเหลืองก็พอแล้ว ระเบิดเรื่อยเลยสีเหลืองเนี่ย การนี้ถังใหม่ก็เลยทำสีเดียวกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับก็เดี๋ยวเสื้อเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นคว้านแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ อ่ามาดูฝาสูบนี่นะครับ มาดูเลยฝาแท้และฝาเทียมนะครับฝาใหม่นะครับใหม่จริงๆฝานี้นะครับนี่นะครับ ฝานี้เพิ่งถอยมาใหม่นะครับฝาแท้นะครับ ให้สังเกตง่ายๆเลยนะครับฝาสูบแท้นะครับ เลขสิบนะครับแล้วก็นี่มันจะมีตัวหนังสือเขียนตรงนี้นะครับ ของแท้นะครับยันมานะครับ นี่ดูเอานะครับ กิ๊บเลยนะครับ คือถือว่าคุ้มเลยนะครับถ้าใครได้ไปนะครับเครื่องนี้นะครับ คอเหวี่ยงก็ใหม่นะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนเฟืองใหม่อีกสามตัวนะครับ เพราะว่าเฟืองข้อเหวี่ยงมันคนละตัวกันกับเจ้าพลังนะครับ แล้วก็เฟืองแคมนะครับแล้วก็ เฟืองอ่าเฟืองขับนะครับ สามตัวนี้นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ลูกปืนก็แน่นอน ดีแน่นอนอยู่แล้วครับลูกปืนนะครับลูกปืนใหม่นะครับ ก็ยังไม่คอนเลยยังแน่นตึ๊บทุกตัวนะครับ นี่นะครับนี่ก็ใช้ลูกปืนอย่างดีนะครับเม็ดเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวอัดข้อเหวี่ยงทิ้งนะครับเปลี่ยนข้อเหวี่ยงใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับขออนุญาตประกอบ เริ่มทำแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ตอนนี้ก็กำลังคว้านบ่บาลูกปืนนะครับ นี่ครับลูกปืน อ่าจะใช้เป็นเบอร์ เอ็น เอฟ สามศูนย์เก้านะครับ นี่นะครับ ก็ ตัวจะใหญ่กว่าของเดิมประมาณสิบมิล นะครับ อ่าของเดิมไอ้ตัวนี้ของเดิมมันน่าจะเก้าสิบนะครับ อันนี้อันใหม่มันร้อยมิลนะครับ อ่า เดี๋ยวก็ควานอีกสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนควานเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทำสีนะครับ อ่ากระโปรงหลังเรียบร้อยนะครับ ตาไฟหน้าเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ชุดอ่าฝาข้างเตรียมพร้อมมาแล้วนะครับ นี่นะครับ อ่ะก็เดี๋ยวรอถังน้ำมันอย่างเดียวนะ อ่าตอนนี้รองพื้นแล้วสีขาว อ้าวนี่คนบ้านะครับเนี่ย <laughs> ชูสองนิ้วนะครับ
ข้าวกินไม่ได้
<laughs> อ่าข้าวกินไม่ได้ด้วย
กินได้แต่น้ำ
เออดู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  <laughs> อ่า
ผมยังกินข้าวไม่ได้ ผมรออาหารเม็ดอ่ะ
โอเคนะครับอืมนั่นโอ้ ก็ถ้าเราคว้านนะครับเป็นลูกปืนอ่าตับใหญ่นะครับ มันก็จะทนเหมือนเจ้าโลกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เพียงแต่ว่าอ่างมันแค่เป็นอ่างเจ้าพลังนะครับ ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็ผมจะอัพเป็นร้อยสิบห้านะครับ อ่า เป็นระบบเจ้าเจ้าพลังเหมือนเดิมนะครับฝาสูบลูกสูบนะครับ แต่ว่า อ่าข้อเหวี่ยงเป็นเจ้าโลกนะครับ เป็นเจ้าโลกฝาข้างเป็นเจ้าโลกนะครับ คือตัดปัญหาเรื่องอ่าน้ำมันเครื่องนะครับ ไม่ขึ้นกับข้อเหวี่ยงขาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อ่านะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบเลยนะครับ ก็ถังน้ำมันทำสีเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ่า ก็อะไรชุดนะครับ แท้นะครับ นี่นะครับ อะไรชุดแท้เฟืองนะครับพวกปะเก็นนะครับ ก็เดี๋ยวปอกลูกแหวนนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ปอกลูกแหวนเลยนะครับ ก็เดี๋ยวได้เร่งประกอบนะครับ อ่ะสีก็ทำให้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสีคูโบต้าแท้นะครับ นี่นะครับ สีดีนะครับ ก็ เดี๋ยวจะใส่ชุดชุดไล่ข้างให้ด้วยนะครับ แล้วก็สปริงแต่งนะครับ อ่าสปริงแต่งพวกนี้ตุ่มดามเบี้ยวอะไรพวกนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะใส่ให้เลยนะครับ นี่นะครับหม้อน้ำกิ๊บๆเลยนะครับ นี่นะครับ ฝาใหม่นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาต เริ่มประกอบเลยนะครับผม อ่ะจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ อ่ะโอเคนะครับผม อ่ะนะครับ ก็ข้อเหวี่ยงนะครับ ตอนนี้ผมก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ แท้หรือเทียมดูเอานะครับ โอ้ยหนัก นี่นะครับ เนี่ยนะครับ อ่ะลูกปืนตัวนี้ใหม่นะครับลูกปืนใหญ่ลูกนี้ตัวปืนเก่านะครับแต่เป็นลูกปืนใหม่ที่เพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อไม่นานนี้นะครับ นี่เฟืองใหม่นะครับอ่ะลองดูได้พอดีไหมน้อง เปิดประเก็นชุดออกมายัง อ่านะครับตอนนี้ก็ใส่ข้อเหวี่ยงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ อ่าเฟืองนะครับ เฟืองใหม่นะครับเนี่ยสองตัวนะครับ แล้วก็เหลือเฟืองขับอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวจะประกอบนะครับตอนนี้ก็ภายในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จะมีตัวเก่าอยู่หนึ่งตัวสองตัว แล้วเฟืองสะพานอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับเฟืองสะพานนะครับ ก็สภาพยังโอเคนะครับ ดูได้ดีไหม ลองลองลองเอาเฟืองตัวนู้นมาเทียบกับตัวนี้มันต่างกันยังไง นั่นแหละเฟืองที่ที่ยังไม่ได้แกะ โอ้มันบุ๋ม นี่นะครับ แกะมาเลย นี่นะครับ เฟืองเจ้าโลกถามว่ามันแตกต่างกับเจ้าพลังยังไงนะครับดูนะครับมันจะเป็นหลุม นะครับ เนี่ยแล้วก็สวมเข้าไปอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่าเวลาถ้าเราไม่เป็นถ้ามันไม่หลุมอย่างนี้นะมันก็จะยืดออกมานะครับจะยืดออกมาข้างนอก คราวนี้มันจะเลยนะครับเฟืองนะครับอ่ะไม่เป็นไร เปลี่ยนใหม่ อ่ะลองใส่ดิน้องได้ไหม แล้วก็ตุ้มดามนะครับ เอามายัง อ่ะ นี่นะครับตุ้มดาม ตุ้มดามไล่เบานะครับแล้วก็เบี้ยวนะครับนี่นะครับเบี้ยวแต่งนะครับ หัวเบี้ยวร้อยยี่สิบมาใส่นะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่ะนะครับ ชุดจานนะครับจานรองเฟืองตัวนี้นะครับต้องเปลี่ยนใหม่นะครับ อ่าถ้าใช้เป็นของเจ้าโลกแล้วต้องเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมันมันช่วงมัน มันยาวไม่เท่ากันนะครับคือความหนานะครับเดี๋ยวใช้ดูนะครับความแตกต่างนะครับ อ่ะนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูช่วงนี้นะครับ ความหนามันไม่เท่ากันนะครับดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหม ไอ้ตองจับดิ นี่ เห็นนะครับความหนานะครับมันไม่เท่ากัน นะครับ ต้องเปลี่ยนด้วยใจอ้าวกรอบ
ไม่เปลี่ยนบัตร
ไม่ต้องของเดิม เอาฝั่งนี้ลง ไอ้ตัวนี้เป็นมือหมุนกลางนะครับต้องบอกก่อนนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นมือหมุนหน้าให้นะครับ เอ่อถ้าเปลี่ยนในงบมันสูงนะครับ ก็ใช้สเต็ปสูบน้ำนะครับพวกนี้นะครับ อ่า อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตประกอบอีกแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะนะครับตอนนี้ก็ประกอบหมดแล้วนะครับภายในนะครับเอาแหวนตัวเล็กมาโอลิงเนี่ย ก็มานี้นะครับก็เดี๋ยวจะปิดฝาข้างเลยนะครับ ตัวสปริงกาวนาก็ใส่ให้แล้วนะครับนี่นะครับสองตัวนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนลูกปืนพัดลมให้ด้วยนะครับนี่นะครับลูกปืนใหม่นะครับพัดลมนะครับ อ่ะดันเข้าไปเลย
ไว้ลองเครื่อง ผมเคยดู ผมเคยดู
โต๊ะโต๊ะอันนี้ปะ
ไปไว้ก่อนไว้ก่อน
พี่ พี่มาทางนี้ปะ เนี่ยมันเป็นท่อนนี้นะ
แล้วมึงเอาวางไว้อย่างนี้เดี๋ยวมึงก็ยกอีกเนี่ยมึงโดนแน่
ผมไม่รู้เลยไปไว้ไหนอ่ะ
เอาแอบไปก่อน
นู่นน่ะ
เผื่อไว้วางเลย
โน่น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 หลังตรง
นู่นน่ะนู่นน่ะทางป่าน่ะ
นี่ตรงน้ำมันอ่ะถังหลังถังน้ำมัน
นี่นะครับ ก็
ลอง
เครื่องตอนนี้ก็ พร้อมจะติดแล้วนะครับก็ เหลือแค่ประกอบพัดลมนะครับปิดฝาบนนะครับ ก็ติดได้เลยนะครับ นี่นะครับดูข้างโดยรวม มือหมุนกลางนะครับอ่านี่นะครับเป็นมือหมุนกลาง นี่นะครับ ใครอยากได้ไปสูบน้ำนะครับอะไรอย่างนี้นะครับก็โอเคเลยนะครับ ก็สเต็ปนี้นะครับมีชุดไล่ข้างให้อะไรให้นะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวขออนุญาตประกอบแป๊บหนึ่งนะครับผม
ตรงถังขยะ
อ่ะนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาดูก่อน ดูติ๊กเกอร์ก่อนสวยไหมนี่นะครับ นี่นะครับ มือหมุนกลางนะครับ
สำนักปีโป้
อ๋อนี่นะครับ เอามาจากสองฟังเสียงหน่อยดิ
ทีนี้ก็ติดมั้งแบบ
เริ่มควงก่อนควงก่อนปั๊มน้ำมันขึ้นไหม
เดินเบาอ่ะ
เอา มาแล้วนะ เขียวแล้วนะครับมันเป็นฝ้านะครับเพราะว่าฝนมันตกนะครับ โอ้โหเฮ้ย ลวดมันก็ลวดมันอ่อนว่ะ เดินเบาหน่อยเดินเบาหน่อยเออขอเอาเด้ขอเอา เก๊ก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  เก๊ก อีก อีกหน่อย ทำไม่แทนมันเงียบไปเลยน้อง นี่นะครับเสียงออกมาก็ประมาณนี้นะครับ อ่า มา หมอกขึ้นนะครับเกณฑ์ดันนะครับนี่เดี๋ยว นะครับ ก็ตัวนี้นะครับมีชุดไล่ข้างให้นะครับ อ่าแถมวินหน้าสี่ให้หนึ่งตัวนะครับ พัดลมวินเล็กนะครับเนี่ย แหมลมแรงจริงๆ ไม่เชื่อลองฟังนะ อ่านะครับสายพานพัดลมนะครับอ่าของใหม่นะครับ โอ้ ของใหม่บ้านใช่ไหมเลย อ่านะครับ เหยียบก่อนเหยียบก่อน ก็ถือว่าเฟืองก็โอเคอยู่นะครับ ถือว่าไม่ดังนะครับอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าบางตัวนี่โอ้โหดังแรงนะครับดังแรงนะครับเจ้าพลังนะครับ แต่นี้เปลี่ยนเป็นเจ้าโลกแล้วนะครับก็ระบบลูกปืนเป็นปืนเบอร์ใหญ่ทั้งหมดนะครับ ก็สเต็ปสูบน้ำนะครับใครชอบอ่าอยากได้ไปสูบน้ำก็โอเคเลยนะครับ ใครตั้งวาล์วเนี่ย เป็นไง
ก็ไม่คิดนะ
ห่างลิบเลย
นี่ห่างลิฟต์แล้ว
อ่า ที่ไหนชิดกันหนองว่างอ่ะ
เหรอ
ฝั่งไหนชิดกว่า
ไอดีคิดกว่า
อ่า อ่ะโอเคนะครับก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเครื่องนะครับ ก็ทักมาเบอร์นี้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้านะครับ อ่าแล้วก็สำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับ จะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ